สวัสดีจ้าวันนี้เรามาทำเมนูง่ายๆ ไข่ขยี้แหนม ไข่ทอดแหนมทรงเครื่อง หอมอร่อยเด้งครบรสเลยจ้า เป็นเมนูมื้อเช้าที่ทำง่ายแล้วก็อร่อยได้ภายใน 3 นาทีแม่ผึ้งจะใช้แหนมหมูนะจ๊ะ ส่วนปริมาณก็ตามความชอบเลยจ้ะ แล้วก็ไข่ 2-3 ใบ เมนูนี้ทำง่ายปรุงง่าย แล้วก็สามารถทานได้กับอาหารทุกอย่างเลยนะจ๊ะ รับรองว่าอร่อยมากๆ ใส่น้ำมันลงไปในกระทะ ใช้ไฟอ่อนนะจ๊ะ แล้วก็ตามด้วยไข่ใส่ลงไปเลย นี่จ้าไข่ขาวก็จะเริ่มสุกขึ้นมานะคะ เปลี่ยนเป็นสีขาวเข้มๆแบบนี้ เราก็นำแหนมจ้าใส่ลงไปเลย แล้วก็ถึงเวลาที่เราจะทำไข่ขยี้แหนมแล้ว ใช้ทัพพีคนๆ ขยี้ขยี้แบบนี้ให้แหนมกับไข่เข้ากัน ปรุงรสง่ายๆด้วยน้ำปลาหรือว่าซีอิ๊วขาวเล็กน้อยนะจ๊ะ แล้วเราก็ทำการขยี้ขยี้คนๆวนอย่างนี้นะคะ ทั้งไข่แล้วก็ตัวแหนมก็จะเริ่มสุก กลิ่นเริ่มหอมแล้วก็ไข่ของเราก็เยิ้มๆอย่างนี้นะคะ สีสวยกำลังน่าทาน ปิดไฟได้เลยจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ข้าวไข่ขยี้แหนมนะคะ สูตรง่ายที่สุดในโลกเลย ไข่นุ่มๆเยิ้มๆแหนมเด้งๆนะคะ ทานกับข้าวร้อนๆ ยิ่งราดด้วยน้ำปลาพริกนะคะ รับรองเลยว่าหอมอร่อยเข้มข้นสุดๆไปเลยจ้ะ ถ้าคิดอะไรไม่ออกแล้วต้องจบลงที่เมนูไข่แม่ผึ้งแนะนำเมนูนี้เลยค่ะ ไข่ขยี้แหนมแสนอร่อย นอกจากจะทำง่ายใช้เวลาน้อยแล้วก็ยังอร่อยมากด้วยนะจ๊ะ ถ้าท่านชอบเมนูอร่อยแบบง่ายๆสไตล์ครัวแม่ผึ้งอย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจทาง Facebook แล้วก็ YouTube ด้วยนะจ๊ะ